สวัสดีค่ะ ครัวง่าย by แบมวันนี้นะคะ เราจะมาแบ่งปันวิธีการทำไข่ต้มยางมะตูมค่ะ ซึ่งไข่ต้มยางมะตูมนั้นนะคะ มีวิธีทำที่หลากหลายวิธีนะคะ วิธีที่เราจะมาแบ่งปันกันนั้นก็คือ จะเป็นวิธีที่ใส่ไข่หลังจากที่น้ำเดือดแล้วค่ะ วิธีที่เราว่ากันนั้นจะทำง่ายขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ และเราจะจับเวลาประมาณหกนาทีครึ่งค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูหน้าตาของไข่ยางมะตูมของเรากันค่ะ หลังจากที่ครบหกนาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่ขึ้นมาแล้วก็ไปน็อกในน้ำเย็นค่ะ หลังจากที่น็อกไข่จนเย็นแล้วนะคะ เราก็จะลองมาตอกกันดูค่ะ เราจะมาตัดดูนะคะว่าไข่ของเราจะเป็นยางมะตูมกันหรือเปล่า โอ้ ไข่ของเราเป็นไข่ยางมะตูมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกฟองนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดอีกฟองนึงนะคะ ว่าจะเป็นไข่ยางมะตูมเหมือนกันหรือเปล่า นี่ ไข่ของเราเป็นไข่ยางมะตูมค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับไข่ยางมะตูมใช้เวลา หกนาทีครึ่งหลังจากที่น้ำเดือดค่ะ พอ ครบหกนาทีครึ่งแล้วก็รีบนำมาน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ ก็จะได้ไข่ยางมะตูมออกมาค่ะ ไปลองทำตามกันได้เลยนะคะ